รถถัง ที สิบสี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในยุทธศาสตร์การรบภาคพื้นดินของประเทศไทย ด้วยดีไซน์ล้ำยุคเทคโนโลยีระดับแนวหน้าและความสามารถที่เกินขอบเขตของรถถังแบบเดิม ที สิบสี่ รุ่นใหม่นี้คือสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางการทหารที่แท้จริง ที สิบสี่ พัฒนาขึ้นบนแพลตฟอร์มอามาตาจากรัสเซียแต่ในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่จัดหามาใช้ในกองทัพไทยได้รับการปรับแต่งให้เหมาะสมกับภูมิประเทศและภารกิจของไทยโดยเฉพาะ ตั้งแต่ระบบระบายความร้อนที่ออกแบบมาเพื่อทนต่ออุณหภูมิสูงของภูมิภาค ไปจนถึงระบบสื่อสารที่เชื่อมต่อกับเครือข่ายการควบคุมของไทยอย่างสมบูรณ์แบบ จุดเด่นที่สุดของ ที สิบสี่ คือการใช้ห้องควบคุมแบบแยกส่วน ลูกเรือสามนาย ผู้บังคับการพลขับและพลยิง จะนั่งอยู่ในแคปซูลหุ้มเกราะด้านหน้าของตัวรถ เพื่อความปลอดภัยสูงสุดในขณะที่ป้อมปืนไร้คนขับสามารถควบคุมได้จากระยะไกล พร้อมติดตั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ที่สามารถยิงกระสุนธรรมดาและกระสุนปล่อยนำวิถีได้ ระบบป้องกันของ ที สิบสี่ ถือว่าทันสมัยที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยชุดเกราะมาลาจิตแบบ Reactive และระบบ Active Protection System ที่สามารถตรวจจับและทำลายขีปนาวุธต่อต้านรถถังก่อนที่จะเข้าถึงเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็น อาร์ พี จี หรือ เอ ที จี เอ็ม ก็ถูกจัดการได้ภายในเสี้ยววินาที อีกหนึ่งความน่าประทับใจของ ที สิบสี่ คือระบบเซ็นเซอร์และกล้องตรวจการรอบคันที่ให้ทัศนวิสัยแบบ สามร้อยหกสิบ องศาทั้งกลางวันและกลางคืนลูกเรือสามารถรับภาพแบบเรียลไทม์ผ่านหน้าจอภายในแคปซูล สร้างความได้เปรียบด้านการรับรู้สถานการณ์ในสนามรบ เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบพลังสูงของ ที สิบสี่ รุ่น สองพันยี่สิบหก มีกำลังประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้าทำความเร็วสูงสุดบนถนนได้ถึง เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถวิ่งได้ไกลกว่า ห้าร้อย กิโลเมตรต่อการเติมน้ำมันหนึ่งครั้ง เหมาะสำหรับภารกิจลาดตระเวนหรือการป้องกันชายแดนในพื้นที่ห่างไกลของไทย ประเทศไทยเลือก ที สิบสี่ เข้าประจำการเพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามสมัยใหม่และเพื่อให้มีกำลังรบที่เทียบเท่าประเทศมหาอำนาจอื่นๆในภูมิภาคการเข้าร่วมโครงการฝึกอบรมกับประเทศต้นแบบ ช่วยให้ทหารไทยมีทักษะในการใช้งานและซ่อมบำรุงรถถังรุ่นนี้ได้อย่างเชี่ยวชาญ ด้วยรูปลักษณ์ที่ล้ำอนาคตการควบคุมแบบดิจิทัลเต็มระบบและความสามารถรอบด้านรถถัง ที สิบสี่ ไม่ได้เป็นเพียงแค่ยุทโธปกรณ์แต่คือการแสดงศักยภาพของประเทศไทยบนเวทีโลก ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันประเทศหรือการรักษาสันติภาพ ที สิบสี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือตัวแทนของยุคใหม่ของกองทัพบกไทย ยุคที่เทคโนโลยีและความสามารถเชิงยุทธวิธีเดินหน้าไปพร้อมกันอย่างแข็งแกร่งและมั่นคง